ถามเข้ามาเยอะเหลือเกินครับว่าโอ้ทำยังไงดีลูกคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่ชอบคณิตศาสตร์เลยนะครับมีวิธีที่จะเปลี่ยนเป็นชอบหรือรักคณิตศาสตร์ขึ้นมาได้ไหมถามว่าเปลี่ยนได้ครับมีวิธีการอยู่ครับ ก็ต้องคงต้องให้น้องๆนั้น เข้าใจหรือว่าชอบเนี่ยในบทคณิตศาสตร์อยู่3เรื่องก่อนนะครับถ้าเราไปดูสารบัญบทเรียนม.1 ถึงม.3 ทั้งหมดเนี่ยนะครับมันก็จะมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยหลายสิบเรื่องเลยนะครับแต่พี่ยุทธหรือว่าครูยุทธฝากอยู่3เรื่องนะครับนั่นก็คือ1ของเรื่องจำนวนเต็ม2คือเรื่องของเลขยกกำลังและ3สมการ3บทนี้ถ้าน้องเข้าใจจริงน้องเรียนแล้วเข้าใจแบบลึกซึ้งจะทำให้เปลี่ยนจากไม่ชอบคณิตศาสตร์เปลี่ยนเป็นรักคณิตศาสตร์ได้ทันทีครับครูยุทธการันตีครับครูยุทธสอนคณิตศาสตร์มาเยอะมากเลยนะครับ ก็จะค้นพบว่าเด็กๆที่มีพื้นฐาน3บทนี้ที่ไม่ค่อยดีก็จะสู่ไปเรื่องอื่นได้ไม่ดีด้วยนะครับเพราะว่า3เรื่องนี้จะทำให้เป็นพื้นฐานของบทอื่นๆนะครับก็เลยต้องฝาก3เรื่องนี้ครับก็เพื่อจะตอบคำถามว่าจะเปลี่ยนจากรักเป็นไม่รักทำยังไงดีก็ขอฝาก3เรื่องนี้จำนวนเต็มก็คือการบวกเลขลบกันเนี่ยแหละครับเลขยกกำลัง พวกกำลังอันนี้เป็นการวัดหรือว่าตรรกะเหตุผลในทางคณิตศาสตร์เยอะมากๆครับในเรื่องของเลขยกกำลังส่วน skill สุดท้ายนั่นคือ skill เรื่องของสมการอันนี้ก็เป็นวิชาที่คณิตศาสตร์ pure ๆล้วนๆเลยฮะ3บทนี้จะทำให้เด็กไม่ชอบเปลี่ยนเป็นรักคณิตศาสตร์ครับ